ฟังดีๆโดยเฉพาะหนี้นอกระบบ
ยังไงครับ
แค่ประเมินได้เนี่ย คุณ <coughs> ผู้ชม ประเทศไทยมีหนี้นอกระบบเอาแค่ตัวเลขที่เขาตรวจสอบเจอนะประมาณ
ครับ
50,000 ล้าน
อือฮึ
50,000 ล้าน 50,000แล้วว่าเยอะแล้วนะนี่50,000 ล้าน
50,000 ล้าน
50,000 ล้าน
โอ้โห
นี่แหละครับยังสำรวจไม่ได้อีกเท่าไหร่
ครับ
แต่ทีนี้วันนี้นายกเขาก็เพิ่งแถลงจบไปเมื่อสักครู่นี้เอง
ค่ะ
พาไปดูหน่อยว่าจะมีขั้นมีตอนอะไรอย่างไรนะครับวันนี้ก็นำทีมมาเลยนายกรัฐมนตรีมีทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังนะครับมาร่วมกันแถลงข่าวเลยร่วมกับทางตำรวจด้วย การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบครับเพราะนายกก็เปิดเผยว่าจากการไปสำรวจเนี่ยมันต้องเอาจริงแล้วล่ะ
อา
ปัญหาเนี่ยมันหมักหมมเยอะนะฮะมันต้องเร่งฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่แล้วจะทำยังไงให้คนนั้นสามารถที่จะ ไม่ต้องไปก่อหนี้ถึงแม้จะมีรายได้น้อยจะมีการเข้าถึงแหล่งเงินในระบบได้ยังไงบ้างเพราะปัญหาที่ผ่านมาถามว่าใครอยากจะกู้นอกระบบบ้างไหมไม่มีใครอยากหรอก
ไม่มีครับ
ค่ะ
แต่เขากู้ในระบบไม่ได้
อืม
เอาอะไรไปเป็นหลักประกันนะ
ใช่
ถูกไหม
กู้ก็ไม่ผ่าน
เครดิตบูโรก็ไม่ดี
นะ
บางคนติดหนี้บัตรเครดิตติดหนี้ในระบบอะไรเงี้ย
โอ้
ผ่อนช้าไปเดือน2เดือนขึ้นแบ็คลิสต์
ขึ้นหมดเลย
อย่างเงี้ยมันก็กู้เพิ่มไม่ได้
ครับ
ถูกไหมครับจะแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะเขาก็เลยหันไปหานอกระบบ นายกก็ยอมรับแหละครับว่าประเมินหนี้นอกระบบมาแล้วเนี่ยมันมีอยู่ราวๆ 50,000 ล้านบาท แล้วเขาก็ยอมรับเองนะนายกอ่ะบอก ไอ้ 50,000 ล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ประเมินเนี่ยมันต่ำกว่าในความเป็นจริง
อืม
ในความเป็นจริงมันอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้รัฐบาลเขาจะให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยกันก่อน
ค่ะ
นะ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยเอาดอกเบี้ยก่อนแล้วกันต้องคิดไม่เกิน 15% ต่อปี
อืม
แต่ถ้าสมมติเราไปกู้มาเกินกว่านั้นอ่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าดอกเบี้ยสูงตามที่ตกลงกันใช่ไหม
ครับ
อา
แล้วจ่ายไปแล้วทำยังไงเขาบอกอันนี้เขาต้องไปคุยไปตกลงกันใหม่
อา อ๋อ
แต่ต้องไม่เกิน 15% นี่ข้อแรก
ค่ะ
2คือเขาจะทำฐานข้อมูลกลางเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับให้ชาวบ้านชาวช่องติดตามประเมินผลได้เหมือนกันเนี่ยจะสื่อสารในช่องทางแบบตรงไปตรงมาระหว่างรัฐกับชาวบ้านด้วย แล้วบอกว่าจริงๆวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ให้หมดไปหรอกนะครับแต่ต้องทำให้คนที่รายได้น้อยเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
จะเริ่มก็คือ 8 ธันวาคมนี้นะฮะจะมอบนโยบายให้กับตำรวจก็คือผู้กำกับการในแต่ละพื้นที่ในอำเภอทั่วประเทศให้เข้าใจแนวทางของรัฐบาลในเรื่องนี้
ครับ
จะได้เข้าไปช่วยประชาชนที่เป็นหนี้ไง
อืม
เอาไปฟังนายกตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องที่บอกว่าเราทำมาในอดีตแต่ทำมามันไม่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำแบบบูรณาการไม่ได้ทำงานแบบทำงานด้วยกัน นะครับคราวนี้ต้องเป็นลักษณะที่ proactive มากยิ่งขึ้นสำหรับฝ่ายการปกครองฝ่ายความมั่นคงต้องมีเจ้าหน้าที่มาเจรจา นะครับแล้วก็มีเรื่องของกระทรวงการคลังที่จะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้อย่าลืมนะครับเรื่องของการแก้ไขหนี้ในระบบอีกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน ที่จะทำให้พี่น้องสามารถลืมตาอ้าปากได้ซึ่งเราจะมีการแถลงกันวันที่ 12 เดือนธันวาคมหนี้นอกระบบเป็นส่วนหนึ่งหนี้ในระบบก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเรามาส่งกันแล้วก็ทำให้ การกลับมาเป็นหนี้เนี่ยยากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดบอกว่าจะบอกว่าให้ไม่ให้มีเป็นหนี้อีกเลยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะลำบาก ผมว่าการที่เรามี
กำลังจะถามเลย
ครับ
แล้วผมมาเป็นหนี้ในระบบ <laughs> ในระบบจะช่วยแก้ไขไหม
<laughs> ในระบบจะยังไง
เมื่อกี้ฟังนายก
ครับ
บอกในด้วยนะ
ในด้วยนอกด้วย
ค่ะ
นอกด้วยเดี๋ยว12 ธันวาคมนี้
ครับ
ค่ะ
อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ไอ้ทีนี้ที่มันมีปัญหาในพื้นที่โดยเฉพาะต่างจังหวัดเราเห็นข่าวทุกวัน
ใช่
อืม
ใช่ไหมคนทวงหนี้โหดไปทำนู่นทำนี้
แล้วเจ้าหนี้นอกระบบน่ะไม่ใช่แค่คนไทยนะตอนนี้มันลามไปถึงแบบเป็นเจ้าหนี้ชาวต่างชาติมาปล่อยอีกทีก็มี
ใช่
ทีเนี้ยคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทยแกก็บอกเดี๋ยวผมจะกำชับนะฮะไอ้เรื่องความรุนแรงทั้งหลายเนี่ยไปกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวไปสอดส่องเลยนะความผิดพฤติกรรมไอ้พวกนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบแล้วก็มีแก๊งทวงหนี้ทั้งหลายใช้ความรุนแรงไปข่มขู่
ครับ
มหาดไทยเดี๋ยวจะไปดูว่ามีมาตรการปราบแบบไหนไอ้พฤติกรรมแบบนี้นะครับโดยเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยมันเกินกฎหมายกำหนดด้วยก็จะเน้นเรื่องดำเนินคดีนะฮะก็เดี๋ยวให้ชุดปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายปกครองเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฟังดีๆครับหลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนแล้ว
อา
ครับ
นะสมมติใครเป็นหนี้นอกระบบต้องทำไงบ้างอันดับแรกคุณอนุทินบอกว่าให้ไปลงทะเบียนครับ
ค่ะ อืม
คนเป็นหนี้นอกระบบนะ
ค่ะ
ลงทะเบียนได้ไหนบ้างศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดที่ว่าการอำเภอถ
ครับ
ค่ะ
้าเป็นในกรุงเทพก็คือสำนักงานเขต
อืม
ช่วงระยะเวลาการลงทะเบียนนะฮะ1 ธันวาคมนี้ถึง29 กุมภาพันธ์ปีหน้า
โอ้ยาว
ค่ะ
นะ1 ธันวาคมถึง29
ครับ
กุมภาพันธ์ปีหน้านะ
3 เดือนอยู่นะอืม
แล้วจะมีเวลา1 เดือนคือเดือนมีนาคม
ครับ
อา
สมมุติเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ มีนาคมเนี่ยจะแยกประเภทหนี้ฮะ
อืม
ลูกหนี้ประเภทนี้ยังไงยังไงเนี่ยนะใช้เวลาเดือนหนึ่งแล้วก็เริ่มให้การช่วยเหลือลูกหนี้ที่ลงทะเบียนไว้นะครับระยะเวลาการช่วยเหลือคือมีนาคม ปี 67 ถึงสิงหาคมกี่เดือนอ่ะมีนาเมษาพฤษภา
อ๋อ
มิถุนากรกฎา6 เดือน
ครับ
6 เดือนนี้มีนาถึงสิงหาเนี่ยจะเร่งช่วยเหลือ
อืม
นี่สำหรับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้นะฮะ
ครับ
แล้วกันยายนก็จะเป็นการประเมินผลละ
อ๋อแต่ทีเนี้ยห่วงอย่างเดียวอยากรู้ว่าคนที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยเขานับตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่เพราะบางคนบอกเห็นข่าวเลยแล้วเอ้ยเขาจะช่วยนี่หว่าฉันไปกู้มาเลยดีกว่า
ครับเพราะฉะนั้นวันที่ 8 นี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมใหญ่เลยเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับ
ฮะ อ๋อ ครับ
8 ธันวาคมนี้เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะเข้าใจเหมือนกับมีรายละเอียดขั้นตอนอะไรเพิ่มขึ้น
อ่า
อื ม
นะครับแต่ทีนี้นี่เป็นสำหรับคนเป็นนี้นะ
ครับ
ค่ะ
คนนี้วันนี้มีข่าวดี
อ่า
ไหนๆมาเรื่องนี้เรื่องชาวนา
ชาวนานี่เฮกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขาคลิกออฟแล้วนะครับจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ
อ๋อ
1,000 บาทแต่ไม่เกิน20 ไร่
ถูกต้อง
เนี่ยแหละครับผม
วันนี้เงินเข้ากระเป๋าหรือยัง
ใช้เวลา5 วันครับ5 วันนี้จ่ายครบ77 จังหวัดแน่นอนวันนี้วันแรกเลยนะ
วันนี้วันแรก
ค่ะ
วันนี้วันแรกคุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อยนะครับรัฐบาลเนี่ยเริ่มแจกเงินช่วยเหลือชาวนานะครับคือก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีเองก็มีมติเดินหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทรายละไม่เกิน20 ไร่ วงเงินรวมกว่า54,000 ล้านบาทครับเป็นการโอนเงินนะครับผ่านทางธกส.นี่แหละครับล็อตแรกวันนี้ 9,000 ล้านบาทแล้วก็ทยอยโอนในวันถัดไปกว่าวันละ 10,000 ล้านบาทนะครับระยะเวลา 5 วันสิ้นสุดการโอนวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับคุณภูมิธรรมครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่เปิดกิจกรรมเลย Click Off นะครับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 2566/67 แต่เขาก็ยอมรับนะครับการที่จะช่วยเหลือชาวนาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันใช้งบเยอะ
อืม
ใช้งบเยอะจริงก็
คือเหมือนก็ให้ไปแล้วมันจะมักได้ผลแค่ไหน
นั่นน่ะสิเพราะเราก็กลัวนะว่าจริงๆชาวนาที่เขาทำจริงๆอ่ะคือใครเป็นนายทุนมาเช่าอีกทีนึงหรือเปล่าแล้วเงินจะถึงใครยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวอนาคตก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็เชื่อว่าอีเงินก้อนนี้น่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็แก้ปัญหาได้ระยะยาวนะครับ
ค่ะ
มีคนผู้ชมถามมาในออนไลน์บอกขออีกรอบได้ไหมไอ้เรื่องลงทะเบียนเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยคุณผู้ชมฮะ1 ธันวาคมนี้ถึง29 กุมภาพันธ์นะลงทะเบียนนะครับผ่านที่ไหนบ้างศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
อำเภอ
อำเภอเขต
เขตได้หมดนะครับแล้วมีนาคมวิเคราะห์ข้อมูลและการช่วยเหลือ6 เดือนคือมีนาคมถึงสิงหาคม
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นเขาเรียก เบื้องต้นตารางสำหรับคนเป็นหนี้นอกระบบ
อืม
เตรียมตัวไปลงทะเบียนเอาไว้
แต่ต้องดูอีกนะหนี้เก่าหนี้ใหม่ด้วยบาง
เดี๋ยวเอารายละเอียดมาฝากกันครับ
นะ
ค่ะเดี๋ยวคงต้องมีเงื่อนไขอะไรด้วยอะเนาะ